นะครับในหัวข้อนี้ผมจะพูดถึงการอินทิเกรตฟังก์ชันเศษส่วนนะครับ โดยอะไรโดยวิธีการแยกเป็นเศษส่วนย่อยอ่ะคราวนี้เรามาดูว่าทำไมนะครับทำไมเราจะต้องสนใจกรณีแบบวิธีการเศษส่วนย่อยด้วยนะครับ เศษส่วนย่อยทำไมเราต้องสนใจตัวนี้ด้วย ผมอยากให้เราพิจารณาโจทย์ตัวนี้ครับ ลองพิจารณาตัวนี้นะครับ พิจารณาอินทิเกรตอินทิเกรตนะครับอินทิเกรต ห้า x กำลังสองบวกด้วย สอง เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็บวก สาม ส่วนด้วยเอ่อ x กำลังสามนะครับ บวกด้วย x กำลังสอง แล้วก็บวกด้วย x แล้วก็บวกด้วยหนึ่ง dx นะครับ โดยธรรมชาติเวลาเราทำเนาะเราก็โดยทั่วไปเรามองว่ามันเข้าสูตรไหนได้ไหม ถ้ามันเข้าไม่ได้ปุ๊บเราก็มองไปเปลี่ยนตัวแปร u เปลี่ยนตัวแปร u ไม่ได้ก็ by part เงี้ย ถ้า by part ไม่ได้ปุ๊บก็ต้องดูวิธีการอื่นๆละ ซึ่งตัวนี้อ่ะมองไปปุ๊บมันเหมือนใกล้เคียงกับตัวแปร u นะผมก็ ห้า x กำลังสองบวกด้วย สอง เอ็กซ์ แล้วก็บวกสามครับนี่ก็ส่วนด้วย x กำลังสามนี่ก็แค่ลอกลอกตัวโจทย์มาเฉยๆนะครับ copy โจทย์มาบวกด้วยหนึ่ง d ตัวนี้ก็เปลี่ยนตัวแปรเป็น x กำลังสามบวก x กำลังสองบวก x บวกหนึ่งคือตัวข้างล่างนั่นแหละนะครับ เปลี่ยนเสร็จปุ๊บ เปลี่ยนตัวแปรเสร็จปุ๊บ diff ด้วยนะครับก็ diff นะครับ diff ปุ๊บได้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้ได้สาม x ยกกำลังสองบวกด้วย สอง เอ็กซ์ แล้วก็บวกด้วยหนึ่งเราจะสังเกตว่าสิ่งที่เราได้ออกมาตัวนี้ครับข้างล่างตัวนี้ มันไม่สามารถไปตัดกับข้างบนได้ดูนะครับโอเคครับตัดกับข้างบนไม่ได้เลยโอเคครับเพราะนั้นมาวิธีการนี้ปุ๊บชักจะไม่ดีละไม่รู้จะไปยังไงต่อละโอเคนะครับมันแปลผลว่าอะไรมันแปลผลว่าวิธีการแบบตัวแปร u ใช้ไม่ได้กับตัวนี้โอเคนะครับเนี่ยมันก็เกิดปัญหาขึ้นอ่ะคราวนี้ผมอยากให้เราพิจารณาตัวนี้ครับ พิจารณาอ่าอินทิเกรตตัวนี้นะครับอินทิเกรตเอ่ออินทิเกรต สอง เอ็กซ์ ส่วน ส่วนด้วย x กำลังสองบวกหนึ่งแล้วก็บวกด้วยสามส่วนด้วย x บวกหนึ่ง dx โอเคนะครับลองอินทิเกรตตัวนี้นะครับก็จะออกมาเท่ากับอินทิเกรตแยกกันไปนะครับ ก็จะเป็นอินทิเกรตเอ่อ สอง เอ็กซ์ x กำลังสองบวกหนึ่ง dx ผมแยกมันออกมานะครับไม่มีอะไรครับอันนี้ก็บวกด้วยอินทิเกรตดึงสามมาข้างนอกเนาะตัวนี้อ่ะผมยังไม่ดึงก็ได้นะครับยังไม่ดึงยังไม่ดึงนะครับก็อินทิเกรตอินทิเกรตนะครับสามส่วนด้วย x บวกหนึ่งแล้วก็ dx ครับตัวนี้ปรากฏว่านะครับปรากฏว่า ผมลองเปลี่ยนตัวแปร u ดูครับ ตัวนี้ก็เป็น สอง เอ็กซ์ ส่วนด้วย x กำลังสองบวกหนึ่งอันนี้ก็ d เปลี่ยนเป็น d ของ x กำลังสองบวกหนึ่งเปลี่ยนตัวแปรเสร็จนะครับ ก็ทำไงครับ เปลี่ยนตัวแปรเสร็จ เปลี่ยนตัวแปรเสร็จก็ diff นะครับ อย่าลืมนะครับ เปลี่ยนตัวแปรเสร็จ diff ครับ ก็ได้ สอง เอ็กซ์ เนี่ย โอเคนะครับ อย่างนี้เปลี่ยนตัวแปรไปได้ผล เพราะมันตัดได้ นะครับ มันก็จะตัดตัวนี้ โอเคนะครับ อ่า ถัดไปครับ ตัวนี้ ตัวถัดไปบ้างนะครับ นี่ก็บวกด้วย บวกด้วยตัวนี้นะครับ สาม ผมดึงตัวนี้ออกมา อันนี้ก็เป็นอะไร เป็น หนึ่ง ส่วน x บวกหนึ่ง อยู่ใช่ไหม d ตัวนี้ผมก็เปลี่ยนตัวแปรเป็น x บวกหนึ่ง โอเคไหมครับ อย่าลืมนะครับ เวลาเปลี่ยนตัวแปรปุ๊บทำไง เปลี่ยนเสร็จปุ๊บ diff ด้วยนะครับ diff x ปุ๊บได้หนึ่งก็ไม่มีผลอะไร ไม่เขียนก็ได้ โอเคนะครับ กลายเป็นว่าอะไรครับ กลายเป็นว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้อยู่ในรูปของอินทิเกรต d du ส่วน u ครับ โดยที่ u คือ x กำลังสองบวกหนึ่งนะตัวนี้ นี่ก็บวกด้วยสามดูนะครับ นี่ก็เป็นอินทิเกรตเลยครับ อินทิเกรต d u ส่วน u u คนละตัวกันนะครับ u คนละตัวกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะออกมาเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ อ่า ln ของ ln ของ u ถูกไหม อันนี้ก็ได้ ln ของ u เหมือนกันนะครับ แต่ u คนละตัวนะครับ u คนละตัว นี่ก็เป็นสาม ln ของ u เหมือนกัน แต่ u คนละตัว ซึ่งสุดท้ายตัวนี้มันจะเท่ากับเท่าไหร่ ln ของ อ่า u ตัวนี้คือ x กำลังสองบวกหนึ่ง u ก้อนหน้านะครับ บวกด้วยสามคูณกับ ln ln หรือ log ฐาน e นะครับ อ่า ผมอ่านว่า ln มันจะง่ายดีนะครับ ก็เป็น x บวกหนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับ บวกสี่นะครับ ก็จะได้มาซึ่งคำตอบ โอเคนะครับ สำหรับตัวนี้ อ่า เนี่ยนะครับ ผมอินทิเกรตตัวนี้ปุ๊บ ผมก็ได้ตัวนี้ เรียบร้อยสบายๆ โดยใช้แค่สูตร ln เอง โอเค อ่ะ ถามว่าผมยกตัวอย่างตัวนี้มาทำไม โอเคนะครับ ก็เพราะว่าอยากให้ดูอย่างนี้ครับ สมมุติผมไปดูว่าตัวนี้มันคืออะไร ดูนะครับ สอง เอ็กซ์ ดูนะครับ สอง เอ็กซ์ ส่วนด้วย x กำลังสองบวกหนึ่ง บวกด้วยสามส่วนด้วย x บวกหนึ่ง มันเท่ากับ โดยธรรมชาติของเศษส่วนครับ ทำส่วนให้เท่ากัน คูณไขว้ขึ้นมาถูกไหม นี่ก็บวกด้วยสามคูณกับ x กำลังสองบวกหนึ่ง โอเคนะครับ แล้วก็ส่วนด้วย ส่วนด้วยตัวส่วนคูณกันก็คือ x กำลังสอง บวกหนึ่ง คูณด้วย x บวกหนึ่ง โอเคนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ออกมาเท่ากับ เท่ากับอะไรครับ คูณเข้าไปปุ๊บคือ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง บวกด้วย สอง เอ็กซ์ ข้างบนก็เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสอง บวกด้วยสาม ตัวล่างครับ ตัวล่าง ตัวล่างก็เป็น x กำลังสอง บวก เออ ไม่ใช่ x กำลังสอง คูณกระจายเข้าไปนะครับ กระจายเข้าไปเนี่ย ตัวนี้ก็คูณมานี่ คูณมาให้ครบนะครับ x กำลังสอง คูณไปที่ x ก็ได้ x กำลังสาม คูณไปที่หนึ่งก็ได้ x กำลังสอง ถัดไปหนึ่งไปคูณไปที่ x ก็ได้ x คูณไปที่หนึ่งก็ได้หนึ่ง ออกมาเป็นตัวนี้ ซึ่งสุดท้ายตัวนี้เท่ากับครับ ผมจัดรูปไปดีข้างบนก็ได้ ห้า เอ็กซ์ กำลังสาม บวกด้วย สอง เอ็กซ์ บวกสาม ส่วนด้วยนะครับส่วนด้วย x กำลัง สามบวก x กำลังสอง บวก x บวกหนึ่งเราจะสังเกตว่านะครับเราจะสังเกตว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าอะไร ไอ้ตัวเนี้ยครับ ไอ้ตัวนี้ มันมาเท่ากับตัวนี้พอดีเป๊ะเลย โอเคครับมันเท่ากันพอดีเป๊ะเลยนะครับสังเกตนะครับ ตัวนี้นะครับนั่นหมายความว่าไอ้ตัวนี้ครับ ตัวที่ผมอินทิเกรตไม่ออกตัวเนี้ย ผมสามารถมองในมุมนี้ก็ได้แล้วมาอินทิเกรตเอามันก็ได้ตัวนี้แทนก็จะออกมาอย่างง่าย นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องใช้การแยกเศษส่วนย่อยด้วยแต่ปัญหาก็คือว่าเวลาเราเจอโจทย์เราจะเจอทางเนี้ยนะครับมาเป็นก้อนๆแบบนี้หน้าที่ของเราคือเราต้องแปลงให้มันอยู่ในรูปของเศษส่วนย่อยดังด้านขวามือ ทีนี้มันจะแปลงยังไงนั่นแหละครับคือปัญหา โอเคนะครับหัวข้อนี้ก็เลยก็เลยเน้นไปที่การแปลงให้มันเป็นเศษส่วนย่อยจะแปลงยังไง ก่อนอื่นครับก่อนที่จะแปลงเป็นเศษส่วนย่อยได้เนี่ยผมขอพูดถึงเศษส่วนแท้ก่อนโอเคนะครับจะใช้เทคนิคเศษส่วนย่อยได้ มันต้องเป็นเศษส่วนแท้ก่อนโอเคครับจะใช้ผมเขียนนิดนึงนะครับใช้เศษส่วนย่อย จะใช้เศษส่วนย่อยนะครับเทคนิคเศษส่วนย่อยเนี่ย มันจะต้องเป็นเศษส่วนแท้ก่อน เป็นเศษส่วน เป็นเศษส่วนแท้ ซึ่งเศษส่วนแท้คืออะไรนะครับ เศษส่วนแท้ เศษส่วนแท้ก็คือนะครับอันนี้ผมเขียนก็คือนะครับเศษส่วนแท้ก็คือเอ่อดีกรีเศษนะครับ ดีกรีเศษ จะต้องน้อยกว่าดีกรีส่วน ดีกรีส่วน โอเคนะครับเหมือนกับตัวอย่างที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม ข้างบนมันเป็นดีกรีสามข้างล่างเอ้ยนี่ผมเขียนผิดเนาะมันดีกรีสองเนาะเกือบพลาดแล้วเห็นไหม ดีกรีสองนะครับตัวนี้ กำลังสองนะครับ อ่ากำลังสอง เห็นไหมครับเราจะเห็นว่านี่นะครับมันบวกกันเป็นกำลังสองเนาะเพราะตัวนี้เมื่อกี้ผมเขียนผิดเนาะนี่เป็นดีกรีสองกับดีกรีสามเห็นไหมครับข้างบนอ่ะ เป็นสองข้างล่างเป็นสามข้างบนน้อยกว่าข้างล่างตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนอย่างเงี้ยเป็นเศษส่วนแท้ละ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่แท้ล่ะ กรณีที่เศษส่วนไม่แท้ทำไง เจอเศษส่วนไม่แท้ เจอเศษส่วนที่มันไม่แท้ ทำยังไงนะครับมันไม่แท้ โอเคนะครับ ก็ทำโดยนะครับ ทำโดย ตั้งหารก่อน ก็ ต้องทำ ทำให้แท้ก่อน ทำให้แท้แท้โดยอะไรโดยการตั้งหารยาว ก็ก็ตั้งหารครับมันทำยังไงไม่ได้ก็ตั้งต้องต้องตั้งหารนะโอเคนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นครับสมมุติผมไปเจอ เอ่อ อะไรดี x กำลังสี่โอเคครับเช่นเช่น เช่นนะครับ x กำลังสี่ ลบ x กำลังสามลบด้วย x ลบด้วยหนึ่ง ถูกหารด้วยนะครับถูกหารด้วยอะไรถูกหารด้วย x กำลังสาม ลบ x กำลังสองอย่างเงี้ย สังเกตนะครับว่ามันเป็นยังไงครับมันเกิดเหตุการณ์ว่าข้างบนดีกรีสี่ข้างล่างดีกรีสามทำอย่างไรนะครับก็ ทำ ตั้งหารนะครับ ตั้งหาร ดูการตั้งหารครับดูการตั้งหาร ก็ เราก็เอาเนี่ยครับ x กำลังสี่ ลบ x กำลังสามลบ x ลบหนึ่งเป็นตัวตั้ง อย่างนี้ครับตั้งหารอย่างนี้ x กำลังสาม ลบ x กำลังสองเป็นตัวหารวิธีการทำก็ดูว่าดูก้อนหน้านะครับ x กำลังสามคูณอะไรได้ x กำลังสี่ปรากฏว่าคูณกับ x ก็มาใส่ คูณกับ x นะเนี่ยครับคูณกับ x อ่ะผมเป็นเป็นสีนี้แล้วกันครับเป็น x พอใส่เสร็จปุ๊บคูณกลับครับคูณลงมาทุกตัวเลยมันก็จะได้เป็น x ยกกำลังสี่ ครับได้เป็น x กำลังสี่คูณมันครับได้เป็น x กำลังสี่ นี่ก็ลบด้วย เอาเป็นหนังสือตัวสีดำเลยครับมันดูแล้วมันงงเนาะลายตาคนละสีครับ นี่ x นะครับ x คูณลงมาครับได้ x กำลังสี่ นี่ก็ลบ x ยกกำลังสามโอเคไหมครับก็ได้แค่นี้ถัดไปครับจับมาลบกัน จับมาลบกันนะครับจับมาลบกันปึ๊บ จับมาลบปั๊บนะครับ x กำลังตัวนี้สังเกตดูครับลบกันปุ๊บมันหายหายหมดเลยหายหมดเลยนะครับหายตัวนี้ล่ะ ลบจะลบกลายเป็นบวกหายครับมันจะเหลือ ลบ x ตัวนี้ครับมันจะเหลือลบ x แล้วก็ ลบหนึ่งอย่างเงี้ยโอเคครับเราจะเห็นว่าส่วนที่เหลืออยู่ตรงนี้ บรรทัดล่างตรงนี้ครับ มันเป็นอะไรมันเป็นดีกรีดีกรีหนึ่งแต่ว่าอันนี้มันดีกรีสามแล้วเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยเป็นเศษส่วนแท้แล้วมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะได้ว่าไอ้ x กำลังสี่ตัวเนี้ยลบ x กำลังสามเนี่ย ลบ x ลบหนึ่ง ส่วนด้วย x กำลังสามลบ x กำลังสองเนี่ยก็จะเท่ากับผลลัพธ์ก็คือ x โอเคครับแล้วก็มาบวกด้วย เศษลบ x ลบหนึ่ง ครับหารด้วย หารด้วยอะไรหารด้วย x กำลังสาม ลบ x กำลังสองตัวเนี้ย โอเคครับมันก็เขียนเป็นอย่างนี้อันนี้คือผลลัพธ์เนาะ นี่คือตัว ตัวเศษ นี่คือตัวหารทำไมเขียนแบบนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นอะไรยกตัวอย่างเช่นผมเป็นเก้าส่วน เช่นครับ เช่นเก้าส่วนเก้าส่วนสี่ ดูนะครับเก้าส่วนสี่หารได้เท่าไหร่สี่หารเก้ามันได้ได้สองใช่ไหมสี่ สอง แปดก็ได้สอง ผลลัพธ์เป็นสองบวกด้วยอะไรครับ เศษหนึ่งก็คือหนึ่งส่วนสี่ครับเหมือนกันเห็นไหมครับเขียนเหมือนกันเลย เหมือนตัวเลขอ่ะ นะครับ อันนี้คือผลลัพธ์ ไอ้ตัวนี้คือคือเศษ แล้วก็ส่วนก็ต้องมาเขียนเหมือนเดิม โอเคนะครับ ก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ นี่คือวิธีการหลักๆ โอเคนะครับ ผมย้ำอีกอีกอีกรอบหนึ่งว่า เวลาเราใช้เทคนิคเศษส่วนย่อยเนี่ยนะ มันจะต้องเป็นเศษส่วนแท้ก่อน แล้วเศษส่วนแท้ดูยังไง ดูว่าดีกรีของเศษอ่ะมันน้อยกว่าดีกรีของส่วนหรือยัง ถ้ามันน้อยกว่าโอเคเศษส่วนแท้แล้ว ก็ใช้เศษส่วนย่อยได้ โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าเราไปเจอเศษส่วนที่มันยังไม่แท้ทำไง เราก็ทำให้มันแท้โดยการตั้งหารยาว วิธีการตั้งหารก็ทำแบบปกติเนี่ย โอเคครับ หารไปจนกระทั่งนะครับ จนกระทั่งมันอะไร จนกระทั่งมันได้เศษที่ ดีกรีต่ำกว่าส่วนละ ก็จะจบ โอเคนะครับ ลักษณะแบบนั้น เศษส่วนย่อยดียังไง อย่างที่บอกครับ โจทย์เรามาปุ๊บแบบเนี้ย มาแบบนี้เลยนะครับ มันอินทิเกรตไม่ออกหรอกนะครับ ถ้าเราไม่ใช้เศษส่วนย่อย จะไปใช้ตัวแปร u มันก็ไม่ได้ เราก็พยายามแยกเศษส่วนย่อยออกมา เพราะฉะนั้นปัญหาก็คือว่าเราจะแยกเศษส่วนย่อยยังไงเท่านั้นเอง โอเคนะครับ เราจะแยกยังไง ถึงถึงได้รู้ว่าอ๋อ มันต้องออกมาเป็นส่วนนี้กับส่วนนี้นะ แล้วก็ตัวเศษต้องเป็นอย่างเงี้ย โอเคนะครับ ซึ่ง ขั้นตอนวิธีการทำเนี่ย หลักการในการแยกเศษส่วนย่อยผมจะพูดในคลิปถัดไปนะครับ